มีหมอตะกับ หมอตะกับหนึ่งตัว น้อง นี่ครับเรียกว่าหมอตะกับนะครับ บางพื้นที่เรียกว่า ปลากันตรับนะครับผม นะครับผม แต้มเดียวนะครับผมบ่หมานนะครับผมรอบนี้ โอ้ยอ้วนตัวนี้นะ สวยๆเลย